สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชาชาแนลนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเวลาที่ผมรอคอยก็มาถึงนะฮะชุดอัปเกรดอันใหม่ล่าสุดนะครับชุดอีกาสีเลือดนะครับซึ่งเป็นชุดที่ผมดูรีวิวมานานแล้วนะครับแล้วผมแบบว่าเหี้ยแม่งเท่ชิบหาย
แม่งเท่ชิบหาย
ของมันต้องมีครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็ได้เติม UC ไว้ที่ 17,477 UC นะครับตีไปง่ายๆก็ 17,400 UC นะครับจะได้ง่ายต่อการคำนวณนะฮะแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการสุ่มครั้งนี้ด้วยนะครับผมไม่รู้นะว่าจะเกลือไหมแต่ยังไงอ่ะผมก็ต้องได้ผมบอกเลยถ้าผมไม่ได้ครั้งนี้ผมก็เติมต่อเติมต่อจนกว่าแม่งจะได้ครั้งนี้ผมเอาจริงนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับผมขอฝากร้านเติม UC นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับร้านนี้บอกเลยนะครับว่าเติมถูกเติมไวจริงๆนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากที่จะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถเติม UC ได้ที่ทางร้านนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม PUBG จากที่ไหนผมมีร้านเติม UC เกม PUBG มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ID และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกิน5นาทีก็ได้รับ UC แล้วปลอดภัย 100% เพราะเติมจากเว็บ PUBG โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ @topupgamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Game โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าจัดไปเย็ดลูกเฮียโคตรเท่โอ้โหเท่จัดมาครับคุณผู้ชมสุ่ม1ครั้ง60 UC นะครับสุ่ม10ครั้ง600 UC โอเคจัดไปครับผม10ครั้งกันไปเลย ไปเกลือไหมเนี่ย เอาหน่อยโว้ยเอาหน่อยโว้ย โอ้โห โอ้โห กดข้ามเลยดีกว่าขี้เกียจรอเอ้ยได้กรอบด้วยโอ้โหรอบนี้ได้กรอบเลยนะฮะแล้วก็ได้หินโอเคถือว่าไม่แย่นะครับยังได้ของปลอบใจให้เราไปครับ รอบนี้ผมจะไม่กดข้ามนะครับ เฮ้ย มาว่ะ รอบนี้เราได้ท่าเต้นมานะฮะ มาไหมมาไหม ไม่มา โอ้โหซ้ำ มันหมุนนานเกินนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างกดข้ามกับไม่กดข้ามอันไหนมันจะได้ชัวร์กว่ากัน กรอบอีกแล้ว กรอบซ้ำ โอ้โห ทุกครั้งที่สุ่มรางวัลจะได้รับ Lucky Point เลือกรางวัลกลางที่คุณอยากได้สมมุติว่าเราได้ Lucky Point มานะครับคุณผู้ชมเราสามารถจะเลือกแบบว่าพวกนี้ได้เป็นรางวัลกลางนะฮะอันแรกสุดอ่ะมันจะเป็นชุดอัปเกรดคือแต่ละชุดอ่ะมันจะมีตาของแต่ละตัวถ้าเกิดว่าเราเลือกตาอันไหนอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับชุดอันนั้นนะครับประมาณนี้ โอเคไป อีกาบินไปแล้วกดข้ามเลยเฮ้ยอีกแค่กระเป๋ามาว่ะ ชุดต้องมาแล้วชุดต้องมาชุดต้องมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแค่โอ้โหถือไม่เกลือนะผมว่าฟาโลเกลือกว่านี้อีกตอนชุดฟาโลอ่ะ ต้องมาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหซ้ำว่ะ ชุดนะครับขอชุด ชุดยังไม่มานะครับถึงป่านนี้แล้วก็ชุดยังไม่มาโอ้โหล่มมาแล้วแต่ชุดก็ยังไม่มา ไปครับ ถ้ากดข้ามได้ของดีนะผมว่าถ้าเกิดว่ากด ไม่ข้ามมันได้ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะรอบนี้ผมจะลองไม่ข้ามดูนะครับพอเราไม่กดข้ามของเราไม่ดีจริงๆนะ พอได้เคียว เราซ้ำอ่ะเราได้แล้ว ไม่เกลือนะก็ได้ของแต่ว่าของเราได้แล้วไปครับไปต่อครับผมว่ากดข้ามไม่ของดีกว่า เนี่ย หรือว่ามันเหมือนกันวะ นี่ผมคิดไปเองวะทุกคน ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่281โอ้โหถ้าเกิดว่าผมไม่ได้อะไรเลยผมใช้เหรียญนะเอาไปแลกไอ้ตัวนี้ ลูก 1,000 เหรียญ นี่กูต้องหมดกี่บาทวะเนี่ยชีวิต ไปครับโอ้โหยังไม่ออกเลย ตอนนี้เราหมดไป 6,000 UC แล้วนะครับเราสุ่มไป10 ครั้งแล้วเอาขอให้ผมสักอันเถอะครับโอ้โหยังไม่มา โอ้โหทีเราลองมาสุ่มทีละครั้งกันดีกว่าเผื่อจะได้ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3โอ้โห นี่อะไรวะเนี่ย ที่4 7โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยเคียวไม่อยากได้เคียวอยากได้ชุดอะชุด อ๋อเราเอาเกลือมาเปิดได้ดีกว่าเนี่ยเอาเกลือที่เราเคยได้มาเปิด โอ้โหเกลือพลังแห่งเกลือ โอ้โหไม่ออกเลยครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยมันไม่ได้ออกให้ผมเลยวะ ครับ ไม่ออกจริงๆเว้ย โอ้โห ออกมารัวๆเลยเคียวเนี่ย เอามาสิวะ โอ้โห ไม่มาอีก เหลือ 7,900 UC ละ ผมขอร้องล่ะ GM หมดไปหลายบาทแล้วนะ สักทีเหอะ ขอสักที ให้ชื่นใจ ขอสักทีให้ชื่นใจ โอ้โห ไม่เหลือ 11 ครั้งสุดท้ายครับ จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห บัตรซบ บัตรซบยิ่งนัก แม่งเอ้ย ทำไมมันจะได้ยากได้เย็นอย่างวะทุกคน โอ้โห ผมมีสิทธิ์อะเอาเหรียญไปแลกแน่นอน ชุดแม่งไม่ออกเลย ดูอยากทรงแล้วทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาแล้ว โอ้โห มาสักทีนะครับน้ำตาแทบไหล โอ้โห นี่ผมอุตส่าห์แหกขี้ตามาทำคลิปเลยนะเนี่ย ปกติเวลานี้ผมยังไม่ตื่นหรอก ผมตื่นนู่นบ่าย 1บ่าย 2โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราได้ชุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของอัปเกรดกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ที่เลเวลเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เรามีของอัปเกรด อยู่นะฮะ เราอัพไปครับเลเวล2เลยครับ ติ้ง ชุดนี้นะครับ ผมคิดว่านะฮะ ผมจะอัพจนกว่ามันจะเลเวลเต็มอะแต่จะเต็มคลิปนี้หรือว่าเต็มคลิปหน้า เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับ ถ้าเกิดคลิปมันยาวไปผมจะเอาไปต่อเป็น EP 2 แทนนะครับ EP 1 ตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ แต่ผมจะเอาให้เต็มแน่นอนครับ ผมสัญญาด้วยเกียรติของลูกผู้ชายเลยครับ ยังไงก็ต้องเลเวล 6 อันนี้เราขาดเหรียญทอง 150 นะครับ เราสามารถเอาเหรียญไปแลกได้นะครับ 150 ใช้กี่อันเนี่ย โอ้โห นี่ก็แพงอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราสุ่มให้ UC หมดไปเลยดีกว่า เราค่อยแลกทีเดียว เราเหลืออยู่ 4,900 UC เนี่ย ไปครับ โห เมื่อกี้ได้อะไรวะกระเป๋าปะผมเห็นไม่ทันวะ เอาดิ เหรียญไม่ออกเลยนะครับคุณผู้ชม เหรียญไม่ออกยากมากนะไอเหรียญพวกเนี้ย ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะครับ เราพยายามเก็บเหรียญทองข้างบนนะเอาไว้แลกพวกของอัปเกรดดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมคิดว่ามันแพงนะ มันเหรียญละ10เลยอะ แล้วมันใช้เยอะมาก ชุดอะพยายามสุ่มให้แบบว่าให้มันได้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครมีหินพวกหินอัปเกรดดองมาจากฟาโรห์อยู่แล้วอะก็จะไม่เจ็บหนักเท่าไหร่นะครับ ตอนสมัยชุดฟาโรห์อะผมเอาเหรียญไปแลกชุดมัมมี่มา มันก็เลยไม่เหลืออะไรเลยครับ โอเคครับ เปิดกันต่อครับ แต่ชุดแล้วสบายใจแล้ว ครั้งสุดท้ายครับผม โอ้โห เหลืออยู่137 UC ได้ครั้งหนึ่งสองครั้ง ถ้าชุดออกนี่มันฮาเลยนะเว้ย <laughs> ถ้าชุดไอ้ดำๆออกอะฮาเลย บอกเลยว่าฮาเลย นี่ไงอีกเคียวมาอีกแล้ว โอเคครับแรกครับ เราต้องใช้กี่อันวันเนี้ย130ต้องใช้130 1,300เป๊ะเลยไอ้เหี้ยเปลืองสัตว์ เนี่ยหมดเลย UC ผม ได้อีก3อันด้วยอ่ะเหรียญอีกากูหมดเลย ได้เวล3โอ้โหขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ย230นี่ก็ประมาณ โอ้โหกว่าจะอัพเต็มดูดิ230บวก310เป็น540บวกอีก500 1,040เหรียญเชี่ย1,040เหรียญก็ต้องเอาเหรียญไอ้กลมๆไปแลกอีกคูณ10ไปอ่ะ 10,000 เหรียญแล้วคุณต้องเติมอีกกี่บาทวะเนี่ยแต่ผมชอบของชุดอัปเกรดอย่างหนึ่งนะครับก็คือชุดมันจะไม่ตกให้คนอื่นเก็บมาใส่นะครับมันก็คือเป็นของใครของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้ดีกว่านะครับเราได้อะไรกันบ้างนะครับเฮ้ยมันใส่หน้ากากเปลี่ยนหัวได้ดีกว่าทุกคนถ้าปกติของฟาโรห์อ่ะมันจะเปลี่ยนหัวไม่ได้นะแบบว่าเราจะใส่หัวอื่นเช่นเราจะใส่หัวแพนด้าอย่างเงี้ยมันใส่ได้นะของชุดเนี้ยแต่ฟาโรห์มันใส่ไม่ได้ แล้วฟาโรห์ไม่สามารถใส่หน้ากากได้นะหน้ากากเนี้ย เวลาสังเกตอะชุดฟาโรห์เวลาใส่หมวกกันน็อกอะหมวก1หมวก2หมวก3อะหน้ามันจะเห็นแบบว่าเป็นหน้าคนเต็มๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถใส่หน้ากากอันนี้ได้ นึกภาพออกปะครับ สมมุติว่าเป็นฟาโรห์ อะสมมุติผมใส่หมวก อันนี้ อะ ถ้าเป็นฟาโรห์อะมันจะใส่หน้ากากไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเห็นหน้าเราเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยมันใส่หน้ากากได้ตรงชุดเนี้ยโอ้โหดูคิดอย่างเท่เลยว่ะ แล้วก็มีเคียว แล้วก็มีอะไรอีกวะ นี่ โอ้ท่านี้จะ เรียกอีกามานะครับใช่ปะโอเคโอ้โหเท่จัด อีกาหรือนกพิราบวะทำไมเหมือนนกพิราบเลยวะ เท่เกินลมก็เท่ดูดิลมแม่งเท่จัดลมมันเป็นแบบขนนกอะถ้าเกิดเวลาโดนลมอะมันก็จะแบบ เข้าใจปะ เหี้ยอะไรของกูวะเนี่ยกระเป๋า เครื่องประดับใส่แม่งให้หมดเท่เท่สุดๆโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มให้ดูเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมอัปเกรดชุดนี้จนเลเวลเต็มนะครับก็คือ6ดาวเลเวล6ต้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับว่าเอาเลยพี่เอาเลยพี่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะเป็นการกดดันผม <laughs> สำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู